อันนี้อะไรครับอาจารย์
นี่จะเป็นผงในการถอดถอนของอีกชนิดหนึ่งแต่วิธีการใช้จะแตกต่างกัน
อืม
วิธีการใช้อันนี้ก็ใช้ผงนี้เอาไปแช่น้ำเปล่า น้ำสะอาด แล้วก็เอาไปประพรมหน้าร้านหนึ่งขวดนี้ก็ใช้ได้ประมาณ สามขัน
อืม
แล้วก็เอาไปเทผสมแล้วก็ ไปประพรมหน้าร้านหรือตามบริเวณบ้านบ้านนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ได้ดีได้สุขได้สบาย ตัวยาในนี้จะมีสามอย่างที่ครูใช้ผสม
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกระบอกป่าเตือน
อืม
สองสมบูรณ์เมีย สามความลับ
อืม
บอกไม่ได้ข้อสามนี่
ครับ
แต่มันเป็นพิษเป็นภัยดอกเพราะมันเป็นพืชเป็นไม้ที่ใช้ในการถอดถอนของอยู่แล้ว
อืม
ที่เราเอามาที่เป็นสีดำนี่คือ ขั้นตอนการทำหลายวิธีหนึ่งเราไปเอามาแล้วต้องตากแดดให้แห้งตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วเอามาคั่ว นี่เพราะคั่วนี่ถึงได้เป็นสีดำ ไม่ต้องกลัวว่าอันตรายอะไรนะเห็นแต่เป็นสีดำนี่ เพราะเราคั่วคั่วให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาตำมาบดจนเป็นผงแล้วก็มาผสมรวมกันเอาของสามอย่างนี้มาผสมรวมกัน
อืม
สำหรับใช้ พวกบ้านไหนหรือร้านค้าไหนที่คิดว่าโดนของจากที่ลูกค้าเคยเข้าร้านเยอะแยะ แล้วก็เงียบหายไปนี่เอาไปใช้ได้ในการประพรม